หลักๆคงจะอยากจะนิรโทษพันธมิตรและกปปสแหละ
อ๋อ
เพราะว่าคนเสื้อแดงติดคุกไปหมดแล้วตายกันไปหมดแล้ว
ครับ
ก็คือเขา
ออกมาจากคุกกันหมดแล้ว
คือคือเดี๋ยวนะผมสรุปคือว่ารอบนี้เผลอๆเนี่ย ก็คือจะนิรโทษให้
ม็อบมีเส้นนะฮะ
คือคือ
จะนิรโทษให้ม็อบมีเส้น
เอา
เพราะนั้นไอ้เสื้อแดงเหรอไอ้หนึ่งหนึ่งสองเหรอ
แล้ว
ไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องไปช่วย
อ่ะล้างมลทินให้อ่ะล้างมลทินให้
มันเป็นการล้างมลทินไง
เออ
มันถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่
เอาชีวิตฉันคืนมาดีกว่าเอาเก้าสิบเก้าศพคืนมาไม่ต้องมาล้างมลทิน
มันไม่ใช่นิรโทษไงมัน
อีกหนึ่งกรณีที่เป็นประเด็น ทางกฎหมายนะฮะก็คือกรณีของตะวันแฟรงค์นะฮะกรณีการจำคุกนางสาวทานตะวันแล้วก็นายณัฐนนท์ชัยมหาบุตรหรือว่าแฟรงค์สองผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งหกและพรบคอมพิวเตอร์จากการถูกกล่าวหาว่าบีบแตรใส่ขบวนเสด็จนะฮะเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็มีการตั้งข้อสังเกตการฝากขังตะวันแล้วก็แฟรงค์เนี่ยมีคนมายื่นคัดค้านการประกันตัวก็คือนายสนธิยาสวัสดีในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยครับศาลก็รับคำร้องประกอบสำนวนแต่พอบรรดานักวิชาการปัญญาชนอย่างเช่นสศิวรักษ์อาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริอาจารย์สุชาติสวัสดิ์ศรีอาจารย์ทิชาณนครศาลบอกว่าไม่รับครับด้วยเหตุผลว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งผู้พิพากษาที่สั่งก็คือคนเดียวกันพอเกิดเหตุเช่นนี้ขนาดคนไปยื่นความเห็นประกอบศาลเนี่ยศาลยังไม่รับเลยครับ
ตกลงทนายกฤษดางนุจรัตน์ เขาให้สัมภาษณ์แล้วเขาเขาเป็นคนตั้งข้อสังเกตอย่างที่คุณคุณพงษ์ได้พูดถึงใช่ไหมฮะก็คือว่าตกลงแล้วจนถึงวันนี้
ฮะ
ทนายกฤษดางเขาบอกเขาบอกว่าสำหรับการยื่นประกันตัวตะวันและแฟรงค์ครั้งต่อไปต้องปรึกษากับทางครอบครัว
ครับ
โดยทนายเขายินดีทำคำร้องยื่นประกันตัวต่อไปแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็คือ เหมือนเดิม
อืม
นะครับฝากขังต่อไปถึงแม้ว่า เป็นดูตามที่ศูนย์ทนายความเขารายงานเกี่ยวกับอาการออกมาก็ไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับไม่ค่อยดี ก็เป็นประเด็นซึ่งอยู่ในโฟกัสอยู่นะฮะสำหรับองค์กรระหว่างประเทศ
อืม
ด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาก็มองอยู่มองมาที่เมืองไทยแหละแต่ว่ามันก็เป็น มันเป็นข่าวที่ มันเป็นข่าวที่เหมือนกับว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ฮะ
มันเหมือนเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรความเป็นปกติของการอำนวยความยุติธรรมในประเทศไทยซึ่งณวันนี้เป็นแบบนี้
อืมอืม ครับ
โดยที่เหมือนกับว่าว่า ข่าวนี้มันจะเป็นข่าวก็ต่อเมื่อจู่ๆเนี่ย
อืมอืม
ประกันตัวได้โดยง่ายเมื่อมีคดีหนึ่งหนึ่งสองหรืออะไรเนี่ย
ครับ ครับ
อันนั้นอาจจะเป็นข่าว
เออ
ตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้ามีอีกคนซึ่งถูกดำเนินคดีแบบนี้แล้วก็ไม่มีการประกันตัวเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเรื่องปกติไปละ
ฮะ
นั่นเป็นความเป็นเป็นความปกติในทางข่าวไปแล้ว
ครับครับ
ซึ่งก็ก็ประเทศไทยก็จะถูกมอนิเตอร์อย่างหนัก
อืม
ในประเด็นนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ ฮะแล้วผมก็กลัวว่าเรื่องนี้จะเป็นแผลลึก ของสังคมไทยเหมือนที่ทนายสมชายโดนอุ้มหาย
อืม
คือมันเป็นเรื่องซึ่งกลายเป็นเหมือนกับว่าแม้กระทั่งเมื่อกี้ผมพูดแซวๆเนี่ยการพบมันเหมือนกับว่าฝรั่งเศส ฝรั่งเศสกับไทยพบปะกันเนี่ย ในกรณีที่ไม่มีการยกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยในมุมหนึ่งเนี่ยมันมองมันมองเหมือนกับว่าอะไรรู้ไหมฮะมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าทีมงานซึ่ง brief ประธานาธิบดีมาครงเนี่ย เขาก็คงจะรู้แล้วว่านี่เป็นประเด็นเซนซิทีฟเพราะฉะนั้นไม่พูดเลยดีกว่า
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเข้าใจว่าเพราะว่าอย่างอเมริกาปกติมันจะมีแรงกดดันให้พูดเรื่องนี้ไงแต่ว่าถ้าเกิดผู้นำประเทศอื่นเขาเลือกที่จะเว้นน่ะ
อือฮึ
มันเหมือนกับว่าเขาทำความเข้าใจตนเองไปแล้วว่าเรื่องนี้แก้ไขอะไรไม่ได้
อืม
แล้วก็ก็ต้องปล่อยผ่านไปก่อน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ โดยที่ถ้าพูดก็ผิดคิวอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืมอืมครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็ เป็น normal ของตอนนี้
ครับคุณพงพลยอดเมืองเจริญนะฮะซึ่งเป็นรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะเขาอยู่ใน กรรมาธิการชุดเดียวกับพี่ชูวัฒน์เนี่ยนะฮะเขาโพสต์ Facebook ส่วนตัวเรื่องนิรโทษกรรมอัปเดตนะฮะ
โอ้
อุ้ยมีอะไรน่าตื่นเต้น
มีอัปเดต
เออมีอัปเดตเหรอ
มันจะรวม ไม่แต่เขาเขาไปประชุม
ไม่ได้มีอัปเดตอะไรหรอกฮะมันก็เป็นตัวเลขปกตินั่นแหละ
ครับ
อ๋อ
เขาโพสต์แบบนี้ว่าตัวเลขไม่หลอกใครนะจากสัปดาห์ก่อนนะที่ผมบอกว่าคณะกรรมาธิการจะตัดสิน อย่างตั้งธงอย่างไรว่าจะเลือกนิรโทษกรรมคดีใดบ้างต่างพรรคต่างความคิดเถียงกันไม่รู้จบโดยเฉพาะคดีอาญามาตราหนึ่งสองเถียงกันไม่รู้จบจริงป่ะพี่
มันถึงขั้นเถียงกันหรือเปล่า
ในในวงนั้นอะ
ยังไม่ถึงขั้นเถียงกันขนาดนั้น
หรอ
อืมก็มีประเด็นที่เห็นต่างกันอยู่เรื่องประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแหละแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้เป็นวาระที่ตั้งแล้วมาเถียงกันจริงๆอย่างจัง
อ๋อ ครับ ฮะแล้วพี่มีปากมีเสียงกับเขาไหมในนั้นอะ
มีมีมีบ้างพูดบ้างก็ก็พูดเท่าที่เท่าที่เอ่อเด็กใหม่จะพูดได้แหละ
หรอ
อืม
อืมถ่อมตัว
แต่ว่าแต่ว่าอ่าแต่ว่าทำไมข่าวมันออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าจะมีนิรโทษย้อนกลับไปถึงปีสี่แปด
อ่า
เขาเขาเขาสรุปว่าเป็นอย่างนั้นแล้วเหรอ
ครับเขาบอกว่ากรรมาธิการชุดใหญ่วางไว้ตั้งแต่มกราปีสี่แปด
จริงๆร่างต่างๆร่างต่างๆที่เสนอกันตั้งแต่ร่างของภาคประชาชนไอ้ที่นำโดยไอลอเครือข่ายเขาเนี่ยนะฮะมีร่างของก้าวไกลร่างของ
ครับ
เอ่อรวมไทยสร้างชาติหรือร่างของครูไทยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เริ่มปีสี่แปดหมด
อืม
อืม
ก็คือเริ่มตั้งแต่พันธมิตร
อืม
หลักๆคงจะอยากจะนิรโทษพันธมิตรและกปปสแหละ
อ๋อ
เพราะว่าคนเสื้อแดงติดคุกไปหมดแล้วตายกันไปหมดแล้ว
ครับ
ก็คือเขา
ออกมาจากคุกกันหมดแล้ว
คือคือเดี๋ยวนะผมสรุปคือว่ารอบนี้เผลอๆเนี่ย ก็คือจะนิรโทษให้
ม็อบมีเส้นนะฮะ
คือคือ
จะนิรโทษให้ม็อบมีเส้น
เอา
เพราะนั้นไอ้เสื้อแดงเหรอไอ้หนึ่งหนึ่งสองเหรอ
แล้ว
ไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องไปช่วย
อ่ะล้างมลทินให้อ่ะล้างมลทินให้
มันเป็นการล้างมลทินไง
เออ
มันถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่
เอาชีวิตฉันคืนมาดีกว่าเอาเก้าสิบเก้าศพคืนมาไม่ต้องมาล้างมลทิน
มันไม่ใช่นิรโทษไงมัน
ที่เจนีวาครับคุณผู้ชมนะฮะนอกเหนือจากมีแฟชั่นของนายกแล้วก็อเจนดาต่างๆด้านการค้าเกิดขึ้นแล้ว ยังมีการเรียกร้องของกลุ่มผู้เชี่ยวชาญสหประชาชาตินะฮะเข้ามาเรียกร้องถามหาความจริงความยุติธรรมหลังทนายสมชายนีละไพจิตรทนายความสิทธิมนุษยชนถูกกระทำให้สูญหายร่วมยี่สิบปีแล้วนะพี่ชูวัฒน์ครับ
แล้วก็
ครับก็วันนี้ครบรอบยี่สิบปี
ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับก็มีการสันนิษฐานว่าสมชายนีละไพจิตรนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและสมาชิกอาวุโสของสมาคมทนายความเนี่ยถูกกระทำให้สูญหายไปเมื่อวันที่
ครับ
สิบสอง มีนาคมปี สี่เจ็ด ก็มีการเชื่อว่าสาเหตุจากการที่หายตัวไปของเขามีความเกี่ยวข้องกับการทำงานในฐานะทนายความเพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชนเป็นทนายความของชาวมุสลิมในพื้นที่ด้วย นะซึ่งก็ก็ มีมีมีคำถามมาตั้งแต่สมัยนั้นยี่สิบปีมาแล้ว
ฮะ
ครับ
ครับคดีดังกล่าวเป็นตัวอย่างให้เห็นอย่างประจักษ์ชัดถึงผลกระทบอันร้ายแรงและยาวนานของการกระทำให้สูญหายต่อสมาชิกครอบครัวของผู้เสียหาย
อือฮึ
นับเป็นการละเมิดสิทธิในการรับรู้ความจริงและการได้รับความยุติธรรมที่ญาติผู้เสียหายพึงมีทุกประการ
อืม
นะฮะ เอ่อแล้วก็พูดถึงคุณอังคณาว่าภรรยาของคุณสมชายว่าไม่ยอมสยบต่อความสิ้นหวังหลังจากสามีถูกกระทำ นะฮะก็ยังคงเรียกร้องเสาะหาความจริงและความยุติธรรม
อืม
อย่างไม่หยุดยั้ง
ครับ
นะฮะก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โลกเขาก็ไม่ยอมปล่อยฮะว่าไม่ยอมลืมเพราะว่า
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าคุณ ทนายสมชายเนี่ย
ฮะ
สู้ทางกฎหมาย
ครับ
สู้ในกระบวนการยุติธรรมแล้วคุณไปรังแกและไปอุ้มเขาอะ
อืม อื ม
ทำให้เขาสูญหาย
ฮะ
ฮะ
คือมันแปลว่าแม้กระทั่งกระบวนการยุติธรรม
อืม
คุณยังไม่เหลือพื้นที่ให้อืม
อืมอืมอืม
อืม
มันก็ มันมัน ยี่สิบปีแล้วนะเรื่องนี้ในสหประชาชาตินี้ไม่
ครับ
มันนานมากเนอะ
ปล่อยเลย
อ่า
อืม
คุณอังคณาเองเนี่ยเป็นผู้หญิงเอเชียคนแรกซึ่งได้เป็นสมาชิกของคณะทำงานแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการกระทำให้บุคคลสูญหายโดยบังคับหรือไม่สมัครใจ แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ในคณะทำงานของคุณอังคณาก็มีความหมายอย่างที่สุดต่อต่อญาติของผู้สูญหาย ทั่วโลกนะกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเขาบอกสื่อถึงความหมายอันทรงพลังของการยืนหยัด ขึ้นอีกครั้ง และความหวังนะฮะเขาก็ออกแถลงการอีกครั้งเรียกร้องหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปยี่สิบปี
อืมโอกาสความจริงมันจะกระจ่างมันมีไหมพี่สุวัฒน์ เรื่องเนี้ย
ก็มันอยู่ที่ว่าคุณคิดว่าความจริงมันอยู่ในระดับไหนอะ
อืม
ความจริงมันก็คุณทักษิณเคยออกมาบอกแล้ว
ครับ
ยังไม่เป็นทางการ
อืม
อืม
ก็พูดเลยว่าคุณสมชาย เสียชีวิตแล้วใช่ไหม
อ๋
อืม
ฮะก็
อ
กระบวนการในการหามันมีแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ยอมได้รับการยอมรับและเปิดเผยอย่างโปร่งใส
ครับ
หรือยอมรับในระบบราชการ
อืม
อืม
ราชการยอมรับไม่ได้ว่ามันเป็นการอุ้มหายการทรมานการอุ้มหายโดยโดยรัฐไทย
อ๋อ อ๋อ
ยอมรับไม่ได้แล้วมันก็หาวิธีที่จะยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้สักทีหนึ่งเพราะว่าสังคมไทยและการเมืองไทยยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะรองรับเรื่องนี้
ครับ อืม
ระบบราชการไทยไม่ยอม ยังยังยังกอดไอ้วัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิดอย่างเข้มแข็งมาก
อืม
คณะกรรมการแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการกระทำให้บุคคลสูญหายเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ติดตาม
ครับ
รัฐภาคีนะฮะ
อืม
ก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่ว่าติดตามรัฐภาคีในการทำตามพันธกรณีที่มีต่ออนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการหายสาบสูญโดยถูกบังคับ
ฮะ
ซึ่งในปัจจุบันก็มีรัฐภาคีทั้งหมดเจ็ดสิบสองประเทศ คณะกรรมการมีสมาชิกสิบคนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญอิสระด้านสิทธิมนุษยชนจากทั่วโลกแล้วก็ทำงานในฐานะปัจเจกบุคคลแล้วก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตัวแทนของรัฐภาคีถึงแม้ว่าแต่ละคนก็จะมาจากประเทศต่างๆอยู่ในคณะกรรมการเนี่ยเขาก็จะติดตามก็หนึ่งในนั้นก็คือติดตาม
ครับ
ว่ารัฐบาลไทยเนี่ย
อืม
ตอบคำถามแล้วก็เอื้ออำนวยเกิดความยุติธรรมในเรื่องแบบนี้ในกรณีของคุณสมชาย นีละไพจิตรหรือไม่
ครับนะฮะ
นะฮะ